สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่สองในรายการสอง Cooking ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะคะ เรามาทำหาอะไรอุ่นๆ กินในช่วงช่วงที่อากาศเย็นๆอย่างนี้ วันนี้พี่สองมาเสนอเอ่อต้มแซ่บซี่โครงหมูน้ำข้นนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็เป็นเครื่องเครื่องต้มยำนะคะ มีตะไคร้หัวหอมข่า มะขามเปียก มะเขือเทศแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ซี่โครงหมู เห็ด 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 อันนี้วันนี้พี่สองใช้เห็ดฟางนะคะ แต่ถ้าคนอื่นอยากชอบเห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดอะไรก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ข้าวคั่ว พริกแห้งคั่ว แล้วก็พริกขี้หนูบุบนะคะ อันนี้ก็เป็นชีฝรั่งกับต้นหอม เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะได้มาลองชิมดูว่าต้มแซ่บน้ำข้นเป็นยังไง ไปเลยค่ะ ตอนนี้พี่สองตั้งน้ำแล้วก็เอาซี่โครงหมูลงไปเคี่ยว ให้มันเปื่อยสักนิดนึงกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ทีนี้เราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ตอนแรกเราก็ใส่ ตะไคร้ ตะไคร้ใส่ไปเลยนะคะ เครื่องต้มยำใส่ไปเลย ตะไคร้ หัวหอม ข่า ใบมะกรูด ใส่ไปเลย แล้วก็มะเขือเทศใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย เราก็จะเคี่ยว อันนี้พี่สองจะใส่มะขามเปียกลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในนี้ จะไม่ไม่ไม่บีบแล้วเอาน้ำไปใส่ลงไปเลย เอาความเปรี้ยวของมันแล้วเดี๋ยวเราตักออกนะคะ ให้มันนัวนิดนึง แล้วก็ใส่ อันนี้นะคะ ซอสฝาเขียว ติ๊ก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 เดียกลงไปเลย น้ำปลา นิดนึง ไม่ต้องมาก เดี๋ยวเราเติมทีหลังได้ เพื่อความนัวเราจะใส่คนอร์หนึ่งก้อนนะคะ แบบที่ไม่มีชูรส แบบนี้นะคะ สูตรไม่มีผงชูรส หนึ่งก้อนใส่ลงไปเลยนะ ไม่ต้องให้มันเดือดปัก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 นะคะ เพราะว่าเคี่ยวมันเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันขุ่น เราจะเคี่ยวนิดนึง ว่าพี่สองคิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะคะ เราเราก็ตักมะขามที่ที่เราใส่ลงไปเนี่ย ตักออกนะคะ น้ำมันจะได้ไม่ขุ่นมาก ใส่พริกขี้หนู พริกขี้หนูที่เราทุบไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แต่ว่าต้นหอม ต้นหอมกับ กับเห็ดเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเราเราจะกินเป็นหม้อไฟ เราจะใส่ตอนที่ที่เราจะทานนะคะ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งแล้วก็ อันนี้ให้มันหอมนะคะ ใส่ไปเลย พริกแห้งบี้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  น่ากินเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไป ไปทำหม้อไฟกันนะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมหม้อไฟนะคะ ที่เราจะเอาต้มแซ่บลงมาใส่ นี่เราหม้อไฟเราก็จะใส่ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วใส่ลงไป น้ำมะนาว มะนาว มะนาวที่เรา คั้นไว้นะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีเราใส่ลงไปเลย น้ำปลานิดนึง แต่ว่าน้ำปลาเติมทีหลังได้ แล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค เป็นอันเสร็จแล้วเราก็จะตัก ต้มจากหม้อนู้นมาใส่หม้อนี้นะคะ เป็นซี่โครง วันนี้เขา ทานกันแค่สองคนเราไม่ต้องตักเยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามันเป็นน้ำข้นยังไง โอเค เรียบร้อยค่ะ ปิดก่อน อ่า เราย้ายมาใส่ใส่ในหม้อไฟแล้วนะคะ ตอนนี้เดือดแล้ว เดือดแล้ว พี่สองจะใส่เห็ดนะคะ เราจะมาทำ ทำให้มันเป็นน้ำข้นนะคะ ก็คือ แทนแทนแทน เราจะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ เราเอาไข่มาสองใบหรือใบหนึ่งก็ได้แล้วแต่ เจียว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 ก่อน เราก็จะเทลงไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งคนนะ ให้มันเดือดแล้วค่อยคน ดูดิ น่ากินอ่ะ โอเค เราจะคนนิดนึง นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำข้นมันก็จะ มีไข่อยู่ น่ากินเลยอ่ะ เห็นแล้วหิวแล้ว โอเค ได้เวลา กินข้าวแล้วสิ ก็ขอจบคลิปวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้พี่สองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย